รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
นะครับโดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่นและก็ชุมชน
เราไปกันที่จังหวัดตราด อพทหมู่เกาะช้างร่วมอบต.ไม้รูดจัดกิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นะครับในการนำเทคโนโลยีของอำเภอคลองใหญ่นะครับยังเต็มไปด้วย ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็มีความกิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลไม้รูดณบัดนี้
ร่วมกันเก็บขยะชายฝั่งทะเลเรียนรู้การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากขยะพลาสติก นายเชิดศักดิ์
นางสาวกิติกาชัชวาลผู้จัดการสำนักงานพิเศษเพื่อการท่องเที่ยว
ชุ่มนาเสียวนายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลไม้รูดซึ่งองค์การบริหาร
เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงนะคะ ขอเป็นตัวแทนในนามของผู้จัดงานในครั้งนี้ท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดย
การพัฒนา พื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
เน้นในเรื่อง ไม่ใช่เน้นค่ะ
องค์การมหาชนหรืออพทโดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ
โดยการนำอิฐแปรรูป ตัวกลองตัวอะไรพวกนี้นี่คือผล
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหมู่เกาะช้าง
ชุมชนตำบลไม้รูด
และพื้นที่เชื่อมโยงหรือ
นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจนะครับผู้แทนชุมชนตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ
อพท หมู่เกาะช้างร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด นำโดยนายสุรศักดิ์อินทประเสริฐ
ผมเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียวครับนายอำเภอคลองใหญ่
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด
นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด และวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยว โดยชุมชนตำบลไม้รูดจัดขึ้น
พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
โดยมีหน่วยงานภาครัฐประชาชนตำบลไม้รูด
นะครับ
เข้าร่วมกิจกรรมบริเวณหาดสองสีตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ตำบลไม้รูด ในครั้งนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วยการเก็บขยะชายฝั่งทะเลและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณหาดทรายสองสี กิจกรรมการสาธิตการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่
จากพลาสติกทั้งหมดนะครับ
จากการแปรรูปขยะพลาสติก
นะครับ เดี๋ยวเราทานเบรกก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมเห็นก็คือที่ท่านอำเภอนั่งอยู่นะก็คือเนี่ยทำมาจากตัวถุงอลูมิเนียมฟอยล์หรือถุงวิบวับนะตัวเนี้ย
โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ เวชสวรรค์ ล่ากาศ ดอกเตอร์เป้าอาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ไม่ได้มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์หินมาผสม
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
โดยสัดส่วนถ้าเกิดเป็นตัวบล็อกผีเสื้อนะครับง่ายๆก็คือสัดส่วนของมันก็คือเราจะใช้
เป็นหัวหน้าคณะวิทยากรสาธิตการดำเนินการ
ขยะพลาสติกเนี่ยหนึ่ง
ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้
หนึ่งถัง ใช้ปูนซีเมนต์อ่ะสองถัง
ด้านนางสาวกิตติกาชัชวาลผู้จัดการ
ใช้ทรายอ่ะสามถังติกใช้ช้อนส้อม
สำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยว
หรือแก้วต่างๆค่อนข้างเยอะเราก็เลย
อย่างยั่งยืนหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงกล่าวว่าการจัดกิจกรรมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
มีพวกนี้เยอะไม่รู้จะไปไหน หรือแม้กระทั่งสีอ่ะ บางทีก็แต่งแต่งทาเองอะไรเองก็ได้
ในพื้นที่ตำบลไม้รูดในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์
ถ้าถามเออเออเออ ก็ดีแข็งย่อยเฉยๆอ้าว
ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
ไหม
ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีการแปรรูปขยะพลาสติกมาจัดทำผลิตภัณฑ์
สุกสุกสุกอ่ะเท่เท่เท่อ่ะ อ่าใช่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 เท่เท่เท่
พลาสติกที่สามารถนำกลับมาใช้ได้จริง
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
ครับผมก็กดไป
เป็นการมุ่งสร้างให้ชุมชนไม้รูดแห่งนี้
ใช่ใช่ต้อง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 
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่าเป็นเป็นการบังคับ
โดยขยะพลาสติกสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้หลากหลาย อาทิ ป้ายแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ บล็อกปูนถนน เก้าอี้นั่ง กระถางต้นไม้เป็นต้น โดยผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ผ่านการแปรรูปใหม่ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการท่องเที่ยวของพื้นที่ เกาะช้างในจังหวัดตราด ซึ่งถือเป็นการนำร่องเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ซึ่งชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันเพื่อพัฒนาให้เป็นจุดไฮไลท์และจุดท่องเที่ยว โดยมี อพท ซึ่งถือว่าเป็นนักจัดกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ร่วมกันจัดขึ้นมา เพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมของเกาะช้าง และพื้นที่จังหวัดตราดต่อไป